คุณดาดู TheFaceThailand Season 6 EP 4 จบหรือยังคะ อยากให้รีวิวให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าคิดว่า mentor ทั้ง 3 คนเป็นยังไง ช่วยวิเคราะห์อ่านเกมให้ฟังหน่อยค่ะ ได้ค่ะ จะขอวิเคราะห์ mentor ทั้ง 3 คนก่อนนะสำหรับคนแรกคือ mentor มาริยา ขอ spoil เลยกันเนาะใครที่ยังไม่ดูขอไปด้วย โดนตัดจ้ะ ซึ่งจริงๆจะบอกว่าทั้งหมดอะมันเป็นเกมของมาริยา เพราะว่าการที่มาริยาตัดเด็กของมาสเตอร์ แอนทองประสม เพราะว่าทั้ง 3 คนอะ mentor ทั้ง 3 คนแล้วก็เด็กทั้ง 3 คนอะ คือไม่ได้ match กันตั้งแต่แรกและ mentor ทั้ง 3 คนอะไม่ได้เลือกมาตั้งแต่แรก ดังนั้นอะไม่ได้มี energy ไม่ได้มี ความอยากจะ push เด็กคนนี้ให้ไปถึง final walk อยู่แล้ว ดังนั้นอะในการที่week ที่แล้วอะมาริยาตั้งใจตัดเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ายังไงตัวเองชนะตัวเองมีเด็ก 5 คน และต้องการตัดลีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลย ต้องการปั่นแพนเค้กให้โกรธขึ้นมา เพราะว่าเอาจริงๆต้องบอกเลยว่าส่วนตัวของ mentor แพนเค้กเนี่ยคือดารู้จักเพราะว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิท่านววิชระเมธีเนาะดังนั้นเป็นคนที่มีธรรมะในใจสูงมาก มีความเป็นครูสูงเหมือนที่พวกเราเห็นมาโดยตลอดว่าจริงๆอะแพนเค้กมาไม่ได้มาเล่นเกมเลยเขาตั้งใจมาให้อนาคตเด็กมาสอนเด็กมาปั้นเด็กจริง ๆ และทั้ง3แคมเปญที่ผ่านมาเอาจริงๆนะ mentor แพนเค้กไม่ได้น่าเกลียดเลยผลงานคือทุกอย่างอะมันดูดี แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางจุดที่อาจจะยังแบบตีโจทย์เอาใจลูกค้าไม่แตกเออแต่ EP เนี้ยคือด้วยความที่โดนมาริยาแบบเล่นเกมมาตัดเด็กโกรธมา มันก็เลยแบบมี energy ของความแค้นของความไฟความแบบกูต้องเอาให้ชนะให้ได้อย่างเงี้ย ดังนั้นก็เลยทำให้ EP เนี้ยชนะ และที่สำคัญที่สุดเลยอ่ะคือมาริยาปั่น ฉันว่านางปั่น แต่ยิ่งกว่าเลยเว้ยคนที่เริ่มปั่นก่อนเลยคือแอนโทเนียจ้ะชีตั้งใจปั่นแพนเค้กเพราะว่าตัดแพนเค้กเพราะว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะ คือเด็กมาริยาอ่อนกว่าด้วยซ้ำไปก็ ไทล่าแข็งไทล่าสวยเป็นคนเก่งคือ ดังนั้นอ่ะ ถ้าเกิด you จะมาแบบไม่เล่นเกมอ่ะคือต้องแบบแพนเค้กแต่เขาต้องการให้แพนเค้กเล่นเกมไงเขาก็เลยชิงเล่นก่อนดังนั้นอ่ะผลประโยชน์มันก็เลยตกเรื่องของมาริยา เพราะว่าเขาต้องการตัดลีมาอยู่แล้ว แต่ก็ให้แพนเค้กช่วยตัดให้แต่week เนี้ยก็ทำเป็นแบบว่าใส่inner ดราม่าเล่นเกมทำเป็นแบบ หาว่าเอมี่ซีไม่ fight แต่เอาจริงๆ โอ้โหลิตากับลีมามามัดรวมกันอย่างยัง fight ไม่เท่าเอมี่ซีเลยอะเราเลยรู้สึกว่า คือมันเป็นเกมของมาริยาเว้ยต้องการตัดเพราะว่าถ้าเด็กเยอะๆ ยิ่งแคมเปญท้ายๆ มันไม่มีทางอยู่แหละ ที่จะ ทำแคมเปญให้ชนะแล้วสามารถโฟกัสอะไรต่างๆ ได้ดี ดังนั้นการยิ่งมีเด็กที่เก่งแล้วก็เหลือน้อยเนี่ยยิ่งทำให้โอกาสชนะแคมเปญอ่ะมีความชนะสูง อย่าลืมมาริยาเขาเคยอยู่ซีซั่นก่อนหน้านี้มาก่อนดังนั้นเราเลยรู้สึกว่า เออตั้งแต่ EP 4 ไปพอมีทีมตัดต่อชุดเดิมเข้ามา mood เสียง inner ทุกอย่างมันกลับมา แล้ว mentor แพนเค้กก็คือมาเล่นเกม แต่ดาเชื่อว่ามาเดา EP 5ถึง8อ่ะคือแพนเค้กเขาจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจอยากจะตัดลีมาหรือว่าตัดลิตาออกนะเขาต้องการให้สองคนนี้ fight แต่สองคนนี้ energy ในการ fight อ่ะไม่มี fight ไม่ถึงที่แพนเค้ก เขาจะตัดสินใจอ่ะแล้วว่าเขา fair game อยู่นะ แต่ว่าถ้า EP ถัดๆไปอ่ะทุก คือรู้ว่ามาริยาจะเปลี่ยน strategy แอนโทเหมือนกัน คือจะเปลี่ยน strategy เป็นแบบ ให้เข้าไปอ่ะแบบไม่เล่นเกม แล้วดังนั้นอ่ะ The Face อ่ะมันก็เลย คาดเดาไม่ได้เนี่ยแหละกับความเป็นเมนเทอร์แต่ถ้าคือหลังจาก EP เนี้ยไปอ่ะมันตัดเด็กของแอนทองผสมไปแล้วอ่ะ เขาจะใช้เหตุผลแหละในการกลับมาสอนเขาจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองกันจริงๆแล้วดังนั้นเลยรู้สึกว่า สนุกกว่าสาวดังนั้นนะใครคิดเห็นยังไงเรื่องเกี่ยวกับ The Face ดูแล้วเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์มาพูดเรื่องมีมาแบบเรื่อง ใดๆก็ตามที่อยากให้ดาได้แสดงความเห็นหรือว่ารีวิวยังไงนะคะคอมเมนต์มาได้จ้ะฟังแล้วชอบฝากกดติดตามแชร์รีพอร์ตด้วยนะจ๊ะ